เกม3 อ่ะ
เกม พลังช้างสารไง
ค่ะ
เกมพลังช้างสารไง
ค่ะ
เอาตัวเข้าไปอยู่ในห่วงนี้
อ๋อเหรอ
เอาตัวเข้าไปอยู่ในห่วงไว้นี่ปั๊บแล้วก็วิ่งไปกอด นี่เดี๋ยวทำให้ดูนะ
กอดผู้หญิง
กอดคนที่อยู่ทางด้านโน้นเป็นผู้หญิง
งั้นเดี๋ยวเอาไปยืนให้ป๋า
ได้ปั๊บ ผู้หญิงกอดผู้หญิงผู้หญิงยืนตรงนี้ปั๊บ
ได้ค่ะ
ผู้ชายวิ่งไปปั๊บกอดผู้หญิงให้ได้ปั๊บ
จับเวลาใครได้เร็ว
จับเวลา ใช่
ใครได้เวลาเร็วสุดก็ถือว่าชนะน้อยที่สุด
น้อยที่สุดชนะ เดี๋ยวทำให้ดู
ค่ะ
อ้อมยืนไว้พี่อ้อมยืนไว้
ยืนไว้เลยค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้วก็ตามแต่ว่า
ฟ้าคะต้องใส่
ยังไงเนี่ยป๋า
คือว่าเกมของเราเนี่ยต้องเอาห่วงเนี้ยขึ้นไว้ที่เอวแล้วลากไป
เนี่ยปัญหามีเนี่ยเริ่มแล้ว ปัญหามีเนี่ยเริ่มแล้ว
มันติด
ถือช่วยถือช่วยถือ
ช่วยถือช่วยถือ
ช่วยถือนี่ช่วยถือนี่ โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาละ เอาละ
เดี๋ยวนะ ไอตอนขึ้นเนี่ยโอเค เอาออก เดี๋ยวนะตอนเอาออกออกยังไง เอาออกจากไหนเนี่ย วางไม่ได้ พร้อม หนึ่ง สอง สาม
เอ้ยเกือบอีกนิดนึงอีกนิดนึง เขาให้ก่อน
ถอยหนีทำไมอะถอยหนีทำไม
เขาไม่ต้องผลักสิ
อ๋อไม่ต้องผลักเหรอ
ผลักทำไมเขาให้ก่อน
ไม่มันเหมือนแม่เหล็กไงขั้วบวกขั้วลบไงขั้วเดียวกันไงปุ๊บมัน
อ๋อมันเลยเด้ง
ชนกัน
อย่ามันเด้งแรงนะฉัน
อยากรู้ก่อนลักษณะไหนอยากรู้
โดนไปเยอะแล้วนะ
ถึงได้คะแนน
ก่อนลักษณะไหน
ได้คะแนน
วิ่ง
หยุดเลยพอแล้วเลยทำไมมันขามันขึ้นมา
จะก้าวเลยจะก้าวข้างหน้าพอเห็นว่ามันนี่ดึงถอยหลังขาก็เลยเป็น ป่าจะทำอะไรอ้อมแล้วทำอะไรอ้อมได้ไง
ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ทำตั้งแต่ตบหัวแล้ว
เหรอ
ใช่
โอ้โหป่ารักอ้อมจะตายทำอะไรอ้อมอะไร
เอาห่วงยางออกไปเอามีดมา เดี๋ยวฉันเฉือนเนื้อ
เฮ้ยเอางั้นเอาหาสาวๆใหม่
ไม่เอาเดี๋ยวให้เขาทำหรือว่าเอาอย่างนี้ค่ะ
เอาสาวๆมาใหม่ดิ
ป๋าบอกว่าเราเป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันมันก็เลยเด้งออก
เออ
เดี๋ยวจัดสาวๆมาให้สองคนให้ป๋าเลือกว่าจะกอดใครแล้วกัน น้องๆเนี่ยแหละมาเลยน้องแก้มน้องนาวมา สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะจัดยืนให้สองคน
ป๋าเดี๋ยวอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่ได้ให้เล่น
ไอ้นี่เดี๋ยวอยากรู้มันแม่เหล็กมันจะผลักหรือเปล่าฉันอยากรู้เนี่ยลองนี่ลองสิ ไอ้นี่มันซอมบี้นะดิ
แล้วป๋า เดี๋ยวให้น้องสองคนแล้วป๋าเลือกว่าจะกอดใครอ่ะ เริ่ม
มาดูนี่จะ
1 2 3
โอ้โห
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีก
ทำไมมันไม่มีเหมือนอ้อมมั่ง
หนึ่งสองสาม เฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้ถ้ามือตวัดได้นะ
เกือบ ได้เลย
ถ้ามือตวัดได้นะลากไปจับ
แล้วป่าไม่ไปทางแก้มบ้าง
เฮ้ยพี่แก่แล้ว
โอ้ย
ยังดีเขาแค่ไม่ไปของพี่เขาฉีกเลย
เฮ้ย
อะไรก็แล้วแต่โอ้
ป่าพอละ
อ่ะมันต้องถอดกางเกงก่อน
อ่ะช่วยกัน เฮ้ย
เข็มขัดมันติด
จะบ้าแล้ว ถอดเกณฑ์เขาก็เห็นที่สูบลมผมไปอ่ะ
เข็มขัดมันติด
จบเลย
เดี๋ยวเห็นที่เติมลม
อ่ะช่วยกัน
เอาไงป๋า อ๋อ
เอาเด็กสุดเอาคุณนิวก่อนแล้วกัน
นิว
คุณนิวก่อนเข้าห่วง
เอามาพร้อมพี่นิว
อ่ะ
ครับ
มองเล็งไว้เลยนะคะสาวคนไหน
เลือกก่อนนะ ชอบน้องคนไหน
ขยับมาหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอย่าไป ใช้พลังเมื่อกี้ผมเห็นผมเปล่า
ป๋าเกือบถึงนะ
เห็นผมเปล่าเข้าไปปั๊บ
อ่ะ
รวบเลยให้รวบเลย
ก็สองคนเลยได้ป่ะครับ
ได้ ถ้าคุณมีแรงพอ
แต่คิดไปคิดมาผมไม่อยากมีปัญหากับนักฟุตบอลนะ
ถ้าคุณมีแรงพอ
นะ แสดงว่าต้องมีอะไรในใจพิเศษลึกๆ
เออ
แต่พี่นิวคิดอะไรกับน้องนาวหรือเปล่าที่มาหาน้องนาวอ่ะ
อ่ะ ถามจริง
เอออ่ะ
เอางี้คุณกะจะพุ่งไปหาคนไหน
เขาเป็นคู่จิ้น
เดี๋ยวดูแล้วกันครับ
เมื่อกี้
พร้อม
อ่ะ
พร้อม
ถึง
กอดได้เพราะผมกดหยุดเวลานะพร้อมเริ่ม
ไม่น่าถึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ย
เร็วคุณนิว
ไปไม่ถึงเอาถึงดิเอาถึงดิเอาถึงดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว ช่วย เร็วเขาจับเวลาอยู่
ไปไม่ถึงเลยไม่ถึงเลย
คุณนิวเร็วเขาจับเวลาอยู่
เอาเร็วเร็วนี่ไปนานแล้วนะไปไกลแล้วนะ
มันไม่ถึงอะป๋า
มันก็ต้อง
เฮ้ย
ได้ค่ะ
โอเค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 
ได้ก็ตาย
โอเคได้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  โอ้ย
กี่นาทีครับป๋าขา
กี่นาทีเลย25วิ
กี่วิ
ถือซะว่า25วิแล้วกัน
25 วิ
รวมล้มเริ่มเลยเขาด้วยนะใช่ไหมล่ะ
อ้าวคุณนิว
ตอบ
ครับ
25 วิ
25วิโอเคโอเค
พี่แคลพี่แคล
พี่แคลมาพี่แคล
ต่อไป
เด๋ยว
พี่แคลี
พี่เคน
ต้องจัดก่อน
อะไรกัน อะไรกัน
ปึ๊บ
ซ้อม
อะไร
ทำไมกัน
อ๋อกะรวบสอง
เอารวบ
ครับ
คือมั่นใจว่ารวบได
กะเน่
้
กะรวบสอง เห็นนิววงศกรไหม เห็นนิววงศกร
ลมกิ้งมา
เคยไหมมีอะไรที่ผู้หญิงที่เราคาดหวังแต่เราไม่สามารถคว้าเอาไว้ได้เคยไหม
ไม่มีพี่เอลลี่ไม่มี
พูดแล้ว
พร้อมเริ่ม ไปพี่กันเลย เฮ้ย ไป โอเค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 โอ้โหพี่เคลลี่ถึงเลยอย่างงี้พี่เคลลี่ถึงเอาถึงแล้วกันนะถือว่าถึงแล้วกันนะ
เฮ้ยหน้าแดงเลยอ่ะพี่เอลลี่เป็นไงคะดึงไหวไหมคะ
พี่เคลลี่โอเคโอเคได้ประมาณ7 วินาที เพราะพี่เคลลี่เข้ามาครั้งเดียวไง
ใช่คุณนิวนี่เด้งดึงเด้งดึง
คือเขาไปหาสองสาวเลยไง
ครับ
แต่ว่าพี่นิวเขาอย่างว่าเขาตั้งใจ
คือ
สาวเดียว
จะไปหาน้องคนนี้คนเดียวไงไงล่ะ
ถือว่าโชคดีได้สาวๆช่วยครับ
ไม่คือเรื่องผู้หญิงเนี่ยผมต้องยอมแพ้พี่ชายผม
อ้าว
นี่
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยว
พี่ชายใหญ่ของเรา
พรหมจารย์
ทำไมครับ
ครับ
เอางี้ดีกว่าผมขอจัดคุณสองคนห่างๆเลยยืน
ดูใช่ไหม เอาแล้วคุณยังไงแล้วคุณยังไงไม่เลือกใครสักคนเลยเหรอ
ห่างๆเดี๋ยวสิผมทำของผมเองคุณ
เอา ผมเข้าใจผม ใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าคุณใหญ่ผมทำของผมเอง
ผมทำผมเองผมมีวิธีของผม
อ๋อเหรอมีวิธีของตัวเองนะ
ไม่ต้องยื่นมือมานะ
เอ้
นี่ไม่ต้องยื่นมือมานะ
ย ได
ไม่ต้องยื่น้มือนะไม่เอานะ
ไม่ต้องยื่นมือมานะ
อันนี้มั่นใจมั่นใจ
พี่ถอยพี่ ถอยพี่ถอยพี่
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว พร้อมเริ่มไปเลยพี่ โอ้
เช็ค
เช็คทำไมเรา
มันหนัก
แม่ ไม่ค่อยมีแรงตั้งแต่มีเมียนี่ไม่ค่อยมีแรง เพราะว่าจะจับคนโน้นก็ไม่ได้จะจับคนนี้ก็ไม่ได้ ยอมบินผ่ากลางเลยดีกว่า
เอาไปนี่เลย
ได้แล้ว
แค่แต่ตัวขอแค่แต่ตัว
แค่แต่
ขอแค่แต่
โอเคโอเค
ขอผ่านขอผ่าน
ตัว
โอ้อันนี้เกรงใจคนที่บ้านนะ
ขอผ่านขอผ่านอันนี้ผ่าน
อันนี้เขาเกรงใจคนที่บ้านแน่เลยอ่ะ
เนี่ย
ในข่าวเขามีมาพูดเหมือน
กลับบ้านไป
มา
กันว่ากลัวภรรยานะ
เหรอหนูสองคนมาจ้ามาขอต้อนรับนะฮะน้องแก้วกวินตรานะครับแล้วน้องนาว
น้องนาวใครชนะคะสรุป
สรุปนิดนึงพลังช้างสารคนที่ชนะคือพี่เคลเล่
พี่เคลลี่ และนี่ที่ผ่านไปแล้วก็เป็นการประลองกำลังกันแบบสนุกๆนะคะป๋าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องละครดีกว่าแหมพอพูดปุ๊บเหนื่อยทันที
โอ้ ครับ เหมือนจะเป็นลม
ยืนผิดยืนผิด
ทันที
ยืนผิด
มาทางนี้ครับไปลงทางนี้ครับ
ไปทำไมอ่ะ
มาทางนี้แหละ
ยืนตรงนี้
อ๋อ
คุณไม่รู้เรื่องเลย
คุณนิว
ครับ
เขาจะไปซบน้องนาวแล้วอ่ะ
เป็นเด็กที่มีน้ำใจมากนะ
เอาพอแล้วพอแล้วเอาปล่อยให้เป็นลมกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ
ปล่อยชีวิตที่มีให้เป็นของใครตั้งใจและมุ่งหน้าไป ทางข้างหน้ายังไกลต้องเจออะไรที่ยังต้อง